Welcome to T25
ต่อยขวา
yeah สำหรับคำแนะนำคนที่จะดูรายการเรานะครับ
ยับไหล ยับไหลกูบอกต่อยขวา
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจดูรายการเราและอายุต่ำกว่า 18 ปี
ต่อยขวา
ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และรายการเรามีแต่คำหยาบคาย นะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเพื่อเป็นการเสียเวลา เชิญ ไป
ต่อยขวา
ชมกันเลยไปชมไปชมเลย
ต่อยขวา ต่อยขวา ต่อยขวา
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีเรา
สวัสดีครับ
อันนี้ดาเดียนะครับที่เห็นในตอนไปงาน Bangkok Comic Con
ไอ้ตุ๋ยไม่มา
ไอ้ตุ๋
ลำบากกูดิ
ยไม่มาเป็นพิธีกรคนแรกที่ไม่มีหน้ากากนะฮะ
งบหมดเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีหน้ากากให้กูเนี่ย
ไม่ใช่ เอ้ยคุณผู้ชมว่าถ้าเรา จัดรายการทัวร์ญี่ปุ่นอะแบบพาเที่ยวญี่ปุ่นแบบของพวกเราเองอะสไตล์พวกเราอะมันจะดีไหม
ดี
ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
ดีกูของงบกอง
ไม่จะได้ไปทำเรื่องกับ ไอ้นี่องค์การการส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นอ่ะ ใช่เราจะไปขอตั๋วฟรีไปกับ
ดีซันกับกูไปเองหรอกูเนี่ยไปเฉพาะพิธีกร4คนแล้วก็ตากล้องไฟฟ้าคนนึงส่วน production อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่เอาละฮะเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยกับ Anime Universe ครับ ผู้ชมครับข่าวแรกเนี่ยรู้จัก Maid Cafe ไหม
เฮ้ยผมไปบ่อย
มันมีคาเฟ่อีกนอกจาก maid cafe
ที่นี่ในไทยที่มีนะก็มีแค่ maid cafe
ต่างประเทศอ่ะ
ต่างประเทศมันก็มี
เราได้มี maid cafe ปะ
มันมีอย่างอื่นนะมีพวกร้านตัดผมพ่อบ้านอะไรด้วยนี่
ใช่ไหม
ใช่ไหม เออมันมีอยู่
แต่สำหรับข่าวนี้ น่ารักกว่านั้นนี่ก็น่ารักจุงเลยสำหรับ pikachu cafe นี่
ฮะ
มันเป็นงานชื่องานว่า Pokemon XY ฮากายโนะมายุนะฮะที่จะจัดขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับที่โตเกียวซิตี้วิว
ที่ไหน เฮ้ยมึงรีบขอสปอนเซอร์เลย
ในรปปงงิฮิลส์นะฮะที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ
กูอยากไป
โดย pikachu cafe เนี่ยมันจะมีอาหารที่เป็นรูปร่างหน้าตาปิกาจูแบบนี้นี่เยอะไหม
จานไม่แพงเหรอ
น่ารัก มันมากราคาถูกราคาแพงสุดคือ 1,100 เยน
ราคาเท่ากับราคา
1,100 เยนเดี๋ยวนะ100 เยนเท่ากับ32
แม่ง
บาท300 กว่าบาทเองจานหนึ่ง
300นะ
ก็ที่นู่นมันค่าครองชีพสูงไง
โอ้โห
แล้วก็นะและนอกจากจะมีอาหารที่เป็นเกี่ยวกับรูปร่างปิกาจูนะฮะยังมีสินค้า Limited Edition ต่างๆอาทิเสื้อผ้าอะไรเงี้ยให้คุณผู้ชมได้ซื้อกันด้วยนะฮะ
เฮ้ยแม่งน่าไปว่ะ
ใช่
เบิกงบกันดีกว่าปะ
สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับด้านล่างนะไอ้ตรง description ข้างล่างข่าวต่อไปมาดีกว่าครับกับมังงะเรื่อง Nanatsu no Taizai นะครับหรือว่าชื่อไทยว่าศึกตำนาน7อัศวินนะฮะที่ทางวิบูลย์กิจเนี่ยได้ลิขสิทธิ์มาทำเป็นมังงะนะฮะตอนนี้ก็ได้ประกาศจะทำเป็นทีวี Anime
อ่าใช่
เรียบร้อยแล้วก็ ถือ สนุกปะวะไม่เคยอ่าน
ปกติอ่านการ์ตูนเยอะแต่เรื่องนี้ทำไมไม่เคยอ่าน
แต่เขาบอกว่ามันฮิตนะ อารมณ์คล้ายๆ Fairy Tail กับ One Piece อะไรไหมเขาบอกว่าอย่าอ่านโดจินว่ามันก็ไม่ใช่
คือกูอ่านที่เขาไม่ฮิตกันใช่ไหม ชอบอ่านไอเนี่ยไอพวกอะไรนะ รักนี้ต้องขุดแล้วก็อะไรนะ
ลุกลับสลับรัก
เอออย่างพวกนั้นแหละโอ้โห
หนุ่มหล่อล่อมันอะไรเงี้ย
ใช่แม่งสุดยอดจริงๆด้วย
สาวใช้ไซคอเงี้ยโอ้ยเอาต่อไปครับคุณผู้ชมจำข่าวที่เราบอกเกี่ยวกับนารูโตะจากเทปที่แล้วได้ใช่ไหมฮะทาง Weekly Shonen Jump นะฮะฉบับที่35ก็เปิดเผยออกมาครับสรุปแล้วมันก็คือ The Last Movie นะครับของนารูโตะนั่นเองนะครับโดยจะกำหนดฉาย6ธันวาคมปี ไม่บอกปีอ่ะ คงจะปีนี้แหละแล้วปีหน้าบอกประกาศตั้งแต่นี้มันก็
น่า โอ้แต่อาจจะมีสิทธิ์ปีหน้านะ
ปีหน้าไม่ได้มันบอ
มันรอบเข้าโรงอะ
กลาไปมันบอกช้ามันบอกเร็วไป6ธันวาคมนะจ๊ะ
ของใครจะมีใครเอาเข้าไหมเนี่ย
ของญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่น นารูโตะตอนนี้โรสปะ โรสเขาเปลี่ยนเขามีอีกบริษัทอันนึงเป็นชื่อ
โรสเหรอ
Lex ละ Rose Entertainment Corporation บอกแค่นี้แหละไม่บอกรายละเอียดหรอกดีเนาะ
เขาเปลี่ยนชื่อโบแล้วเหรอ
ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อคืออย่างนี้ Rose เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการจัดจำหน่ายพวก DVD CD Blu-ray อย่างเงี้ย
อ่ะ
ส่วน REC Red เนี่ยจะเกี่ยวควบคุมกับพวกสื่อบันเทิงมีเดียต่าง
พวกลิเก
ๆลิเกลูกเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ย
ใช่เพราะ
จะดูแลในส่วนของช่องแก๊งการ์ตูนกับ4050ถ้าทุกท่านใดที่เคยดูก็อาจจะทราบกัน
ก็คือ เขาขยายเพิ่มแล้ว
อาจจะแบบว่าเล็กเนี่ยเล็กซื้อลิขสิทธิ์แล้วให้โรสจัดจำหน่ายอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ใช่เขาขยายเพิ่มแล้วครับแต่ตอนนี้ของเรากำลังจะล่อยหล่อลงเรื่อยๆตังค์เลย
ใช่เพราะว่าตังค์ ช่วยทำไมวะ ข่าวสุดท้ายสำหรับข่าวต่างประเทศนะครับสำหรับการฉลองครบรอบ 15 ปีของ Digimon ครับด้วยการประกาศทำ Digivice อีกครั้งหนึ่งเคยเล่นไหม Digivice
เคยทำมาก๊อตปะ
ไม่ใช่ Digivice ทำมาก็ทำมาก็เซ่ทางบันไดเขาบอกว่าจะทำใหม่เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นแรกสุดเลยอะ
เอาละ เฮ้ย ไป
ไอรุ่นหน้าจอพิกเซลดำๆจุดๆเลย
เออ
พวกนึงอะแต่ว่าจะสุดติ่งกระดิ่งแมวกว่านั้นครับเพราะว่าตัวละครจะแปลงร่างขั้นสุดยอดได้ทุกตัว
มัน เราจะไปหาซื้อที่ไหนอะ
ใช่จะขอ
เฮ้ยแม่งคลาสสิก
เฮ้ยคลาสสิกจะตาย
ถ้ามึงเคยเล่นธรรมก๊อตมึงจะรู้เว้ย
สัตว์ มาพูดถึงราคาดีกว่า
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
1,900 เอ้ย9,990 เยน
เอาเรื่องเหมือนกันนะราคาเนี่ย
โอ้โห
ก็ประมาณ 3,000 นะถึงปะ
3-4,000 กว่าบาทนะ
เหี้ยจอขาวดำ3,000
เฮ้ยสุดคลาสสิก
เฮ้ย แม่งรุ่น15ปี
เขาสั่น remaster
มันนานๆจะผลิตมาที
ยุคนี้ตอนที่มันออกมาแรกๆกูน่าจะซื้อเก็บไว้อันหนึ่งแล้วก็มาขายตอนเนี้ย
น่าจะเก็บไว้
ว่าพังมันอาจจะออกมาอะไรดีกว่าอันเก่าได้อันเก่าเป็นแค่พลาสติก
เพราะตัวไม่ อันนี้มีตัวละครจากภาคอื่นด้วยไง
มันรวมทุกภาค
ตัวละครพิเศษด้วยนะบอกให้ไปข่าวไทยดีกว่าครับเริ่มต้นที่ข่าวแรกครับกับข่าวนี้ครับ
ชุด Happy Meal ขอเสนอ Doraemon กับของพิเศษมากมายพวงกุญแจนักคิดค้น สติกเกอร์เพื่อนักสำรวจ ถ้าพร้อมแล้วออกผจญภัยกันเลย พบ Doraemon ในชุด Happy Meal ถึง 21 สิงหาคมนี้ที่แมคโดนัลล์
มาที่ข่าวต่อมา
ว้ามาก ช่วยเขาต่อไป Doraemon
มาที่ข่าวต่อมาครับสำหรับการประกาศวันจัดงานสุดยิ่งใหญ่ของชาว pop culture นะครับสำหรับ Thailand Comic Con 2015
ตบมือ
ประกาศล่วงหน้าเกือบปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานที่เกิดขึ้นในวันที่1ถึง3พฤษภาคมปีหน้านะครับที่กล่าวเวลาเดิมสยามพารากอนนะจ๊ะท่านผู้ชมคนไหนอยากทราบความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจของ
ปี จะไปยังไง
Facebook ของ Thailand Comic Con นะจ๊ะ เอาครับปิดท้ายที่ข่าวสุดท้ายครับอันนี้ทางคนเขียนสคริปต์คนหนึ่งฝากบอกมาครับ B2S Shop ครับเปิดสาขาใหม่ครับ Central World ชั้น 4 มีเนเดอรอยขายด้วยจบมันเขียนแค่นี้
เฮ้ยว่าไม่ต้องแจกหรอกรายการนี้แจกเยอะไปแล้วมั้ง
อ่ะ
ข่าว
ก่อนจากกันครับคุณผู้ชมครับเลือกข่าวที่สุดของวันนี้นะครับเรามีเสื้อแจกครับ นายยุทธจะด่ากูไหมเนี่ยเป็นเสื้อแฟนขวดนะครับสำหรับแฟนหัวขวดนะฮะจบแล้ววันนี้ไม่มีอีเวนต์ไปช่วง unbox กันเลย สวัสดีครับ อ่ะเข้าสู่ช่วง unbox ครับวันนี้
ไม่มีกล่อง
เหมือนเดิมไม่มีกล่องของเล่น วันนี้จะมารีวิวเว็บที่ชื่อว่า Pokedraw.net มาดูกัน นี่ครับ Pokedraw นะฮะตามนี้เลยนะ Pokedraw.net นะครับนี่ ก็จะมีให้เราวาดรูป
มีแค่นี้แหละเลื่อนไปไหนไม่ได้
ข้างล่างมีสีนะข้างล่างมีสีเลื่อนได้ แต่กูว่าไม่ทันหรอกนี่ครับ You have 45 seconds to draw a random Pokemon
คุณ มีเวลาแค่เพียง 45 วินาทีในการจะวาดรูปตามแบบของโปเกมอน
แบบสุ่มด้วยนะ ครับใครที่พร้อมแล้วก็เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยดีกว่า
เอานะเอาละ
ไป
เดี๋ยว ดูอุปกรณ์ก่อน วันนี้เราจะมี 2อย่างนะครับมีเมาส์เป็นเมาส์ธรรมดาเนี่ย
มานี่ดีกว่า
กับเมาส์ปากกาแล้วก็ Nokia XL บอกทำไมวะไม่เกี่ยวเลย
นี่ เมาวกา
เรามาดูกันว่าเมาส์ปากกากับเมาส์ปกติเนี่ยอันไหนมันจะวาดได้ดีกว่ากัน
โอ้ยไม่น่าถาม
โอเคเริ่มที่เมาส์ก่อนนะเอาธรรมดาก่อนนะเอาแล้วนะ5 4 let's go อีเหี้ยภาพไม่ขึ้น มาแล้วมาแล้วอะไรอ่ะมาช้ำมาช้ำ
โอ้จานแจมไม่แชม
ป่ามึงนี่นะวาดยากเหลือเกิน
ปากเป็นเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแขนมันสั้นไปเปล่า สั้นไปโว้ย
เหี้ยอยู่ในตัวอะไรซาไอ้ซาไอ้เหี้ย จะหมดเวลาแล้ว
ตัวเฮียอะไร ไอ้เฮียแม่งเหมือนมาแชมป์แม่งเป็นปริโอไอ้เฮียกล้ามไม่มี
ตา
โอ้ยเฮียแม่งตุนปากเป็ดอยู่นะ
อ่ะ ไหนลองบ้างดิ
ฮึบมาแล้ว
ต้นนะ
มาภาพไม่มาเคลียร์แล้วหมดไป10 วิแล้ว
มิสเตอร์มีโอ้โห
โอ้โหโคตรยากไอ้สัส
เฮ้ยง่ายมันมีแต่ทรงกลมเว้ย
ผมวาดไม่กลมอะดิ แม่งกว่าภาพจะมาแม่งก็แดก20 วิแล้ว
4 3 2 1 แล้ว
เฮ้ยจ้าเต็มที เฮ้ยมันดูดีกว่าคิดว่า
เอามาเปลี่ยนเป็นมาปากกาบ้างมา
เมาส์กามา
เสียบเลยเสียบเลยเอามาปากกาเปลี่ยนเป็นมาปากกาแล้วนะจ๊ะ
ดี
มาแล้ว
เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าเดียดอย
อะไรอ่ะอีฟซัว อีฟซอ อีฟซออ๋อไอตัวล่างสุดยอดอ่ะป้าเลยว่าเลยล่างสุดยอดของกบอ่ะ
โอ้โห
อ๋อไม่ได้สุดยอดดีกว่าร่างที่สองของกบ
กูจะว่าไงเนี่ยมันสุดยอด โอ้โหว่ะดูดิกูแม่ง20เหรียญรูปยังมาไม่หมดเลย
เร็วมาแล้วเร็ว3 2 1
ไม่ทันน่ะ
อะไรอะกาแฟปะเนี่ยเม็ดกาแฟปะเนี่ยฮะ
โอ้โหกว่าภาพจะมา
ไปมากูมั่ง
กว่าภาพจะมาก็หมดไปตั้ง30 วิแล้ว
คุณผู้ชมผมใช้ว่าปากกาไม่เป็นนะ คือมันต้องกดอะไรปะไม่เวลาวาดต้องจิ้มอย่างเดียวปะ
จิ้มอย่างเดียว
แล้วมือเราโดนได้ปะ
ไม่โดนได้
มือเราโดนตรงนี้ได้ปะ
ได้หมด
แล้วก็เราแค่เอาเมาส์ปากกาเลื่อนอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็กดลงไปถ้าได้ว่าคือกดลงไปอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ ใช่ ใช่
เอานะคุณผู้ชม
รูปยังไม่มาเลยตัวอะไรซันชาย
สันชาย
เฮ้ยแม่งตัวด้วง ตัวตุ่นหินโอ้แย่กว่ากูอีก
เชี่ยว่าปากกาจะยากจังเลยอ่ะหรือกูใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้มันเน้นเสร็จนี่หว่าไม่เน้นสวย
ไอ้เชี่ยมันไม่ถนัดอ่ะ
เออมันไม่ได้แต่ตัวง่ายเพราะกูได้แต่ตัวยาก
หยอกฮิตโหมดโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งเอ้ยนักกอดสวมชุดอ้าวทำไมเป็นสีเหลืองวะ เหี้ยอะไรอ่ะ
นี่มันพี่บัวขาวด้วยว่ะเนี่ยกระโปรงบานๆ
มันเป็นตัวผู้ชายตัวผู้หญิงอะ
ตัวผู้ชาย
แล้วไม่ใส่กระโปรง
กางเกงนี่มัน
มันเหมือนกระโปรง ถ้าภาพมันขึ้นไปวันนี้อีกหน่อยเนาะ โอ้โห
โอ้ สบายเลยเนี่ย
สบายบ้าสบายบอเลย
มึงแค่หน้ามึงก็แดกไปแล้วครึ่งเลยเหี้ย3 2 1แอ
นะก็ยังดูเป็นรูปเป็นร่าง
ไม่แม่กูกลับมาใช้ปากกาธรรมดาดีกว่าชอบ เพราะปากกากูว่า
เฮ้ยมึงเลิก unbox เถอะ
ไม่เลิก
โห ตัวเหี้ยเลยเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ หางฟูๆหน่อย มันจะไม่ได้ก็ตรงหางเนี่ย
มันน้ำมูกไหล
ตาอยู่ไหน เรียบร้อย
เฮียแบตเตอรี่ 10%
แบตเตอรี่ 10% จบแล้ว
โอเคจบวันนี้จบก็นะครับสำหรับใครที่อยากหา กิจกรรมยามว่างนะฮะที่ไม่เบียดเบียนใครไม่เดือดร้อนใครนะครับก็เข้าไปเลยครับ Pokedraw.net นะจ๊ะไปวาดกัน ว่าไม่น่าจะใช่อ่ะว่าเวลาวาดเสร็จอารมณ์เสียอาจจะออกมาฆ่าคนได้ <laughs> ดูจากผลงานที่พวกเราวาดไปนะฮะก็ตามนั้น
กูจะไม่เข้าไปจับมันต่อไป
โอเคครับไป ส่งต่อเข้าตัวเข้าเชิญครับ เอาละฮะเข้าสู่ช่วงคำคม Anime ประจำสัปดาห์นะครับวันนี้ครับเราหยิบยกมาจากเรื่อง Hanayamata EP ที่1นะครับของค่าย DAI-TAKU featuring กับ LoveNeko <laughs> อะไรอ๋อร่วมกับอ๋อนะครับกับคำคมที่ว่าถ้าได้พยายามความฝันก็จะเป็นจริงได้ เพราะงั้นจึงทำเพื่อไล่ตามความฝันเพียงแค่นั้นก็มีความสุขแล้ว
ตบมือ
เอาละครับก่อนจากกันวันนี้ครับเช่นเดิมครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับมอเตอร์ไซค์เซโน่ขับโกโก้วีโก้ชนตายครับผม ขับทำไมวะโอเคครับติดตามพวกเรานะฮะชาว KGplus ที่ทำรายการ Anime Weekend นะอย่างงงนะทีมงานเราอ่ะชื่อทีม KGplus นะ
ทีม KG
แล้วเรามาทำรายการที่ชื่อว่า Anime Weekend เพราะฉะนั้นจะไป
Animent Weekend
search หาแฟนเพจ Anime Weekend ไม่เจอนะ
ไม่มี ถ้ามีแม่งก็ของปลอมเหรอวะ
ถ้ามีก็ขอบคุณที่ทำให้ ถ้ามีจะไม่เขียนว่า Anime Weekend Fan Club จะเขียนว่าเพจ Anti
เพจ Anti Animent Weekend เนี่ย กูเจอแล้วเนี่ย
อ่ะ นี่นะ facebook.com/kgplus นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเนี่ย YouTube ของเรานะครับ Subscribe ได้นะจ๊ะ
YouTube เฮ้ย YouTube ของเราเลยเหรอ
YouTube ของเรา
เป็นของเราแล้วใช่ไหม
เฮ้ย YouTube หาได้แล้วใช่ไหม หาได้ใช่ไหม
กูเห็นล่าสุดมีตังค์อยู่3 บาท
เอาไป unbox เฮ้ยปิดไป unbox ไปเลยดีกว่า <laughs> บ๊ายบายเมาว่ะเชื่อ
ติดต่อเป็นสปอนเซอร์รายการได้ที่ kgplus.production@gmail.com หรือโทร 083-241-7838